งานเข้ากลางดึก ถังน้ำมันตกน้ำพี่น้อง โอ้ย อยู่ไสล่ะ เถ้าแก่เอาน้ำมันมาส่ง ถังน้ำมันกลิ้งตกน้ำ
แต่ละวันพันกว่าเรื่องนะ
อืมเนาะ
น้ำมันสิลอยดอก
ถังน้ำมันกลิ้งตกน้ำ
เออ
โอ้ยเนาะ เออ
มาทุกท่าน มีคนไป
<laughs> ชีวิต โอ้ย
ครับ ได้
เหม็นแต่น้ำมันเลย งานเข้า
เอาเอาเกสกัดไว้
รถเถ้าแก่ก็เปิดท้ายบ่ได้นะคะทุกคน ตั้งใจจะเอามาลงไว้ตรงนี้ แต่ว่ามันกลิ้งตกสระ งานเข้ากลางดึกเลย
สองร้อยมันจ่ายดี
โอ้ หนาว
น้อยเถอะเนาะ อ๋อ ว้าวเมื่อกี้
<laughs> เถ้าแก่เสียวยัน <laughs> โอ้ย
กี่มาสกัดไว้เอา
สู้ชีวิตอีหลีว่ะ
ไปแล้ว
โอ้ย โอ้ย จักกะเล่นอิหยัง โอ้ เงือบ
วันพันกว่าเรื่อง
แต่ละมื้อแต่ละเดย์ กว่าสิผ่านไปแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย ลำบากหลาย เถ้าแก่สิเอารถไปซื้ออะไหล่แล้ววะ เลยต้องเอาถังน้ำมันลงไว้อะ นี่ถังหนึ่งมันสิบ่กลิ้งบ่ตัวนี้นะ ตัวนี้เดี๋ยวก็หาลมมาแรงหามันไป
นี่บ่มีน้ำมัน
บ่ เบิ่งสภาพรถเถ้าแก่หมุนเบิด โอ้ย หนาว
คือค่าส่งอะไรเนี่ย
อิหยัง
คือค่าส่ง
รื้อแบบใด ถังลมอยู่ใดป๋าจ้อ อยู่รถป๋าจ้อ โอ้อยู่อยู่เทเลอร์ เถ้าแก่ต้องเอาถังลมไปส่งทีมงานสูบน้ำ ได้ข่าวว่า เครื่องสูบน้ำระอ่า อิหยัง พังยับ โอ้ย นอนแต่ละหม้องก็จั่งแม่นลำบากพี่น้อง หม้องนี้ก็หม้องช้างอยู่ คนย้านช้างก็ย้าน ยิ่งป๋าตะวันบอกว่า เคลียร์ลิงไปพ้อขี้ช้าง ข้อยก็ย้านตั่วเนาะ